สวัสดีครับ ผม ทรายอายุ 33 ปีนะฮะ วิดีโอนี้ผมเก็บไว้ ดูความเปลี่ยนแปลงของผมเองเนาะ ว่า แต่ละเข็ม ผมมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ตอนนี้ฉีดเป็นเข็มที่ 4 แล้ว เนาะ จากคลินิก ที่หนึ่งที่ผมไปติดต่อไว้ ค่อนข้างโอเคเลยคลินิกนี้ถ้าสนใจ สอบถามผมได้เนาะ ความเปลี่ยนแปลงเบื้องต้น แรกๆเลยเสียง ตอนแรกก็เข้าใจว่ามันน่าจะเป็นหวัด เพราะว่ามันเหมือนมีเสลดอยู่ติดคอ ส่วนตัว อื่นๆ ก็จะมีเรื่องของหนวด มีความเข้มขึ้น แต่ก็ยังเป็นลายอยู่ยังไม่ใช่ หนวดจริงๆข้างๆไม่มี สิวดีหน่อย ไม่ขึ้น พยายามดูแลหน้ามากที่สุดเพราะดูจาก ทรานส์แมนบางคน พอเริ่มฉีดเริ่มหน้ามัน ก็จะ สิวขึ้น นี่ผมพยายามมากเลยแต่ก็ยังมันแผลบเลยก็จะมีเป็นผื่นสิวประปรายแต่ก็ไม่ได้มาก อันนี้คันเกาฮะ <laughs> ไม่ได้สิว เนาะส่วน เข็มที่3เนี่ย ผมน้ำหนัก54ไม่ใช่54 64พอมาชั่งเพื่อเตรียมที่จะฉีดเข็มที่4 65ทั้งที่แบบว่า กินปกตินะไม่ได้เยอะ ไม่ได้แบบโอ้โหกินที 2-3 จาน
เราจะทำตามคำสั่ง
กินเหมือนเดิมของหวานชอบเหมือนเดิม
สาบานนะ
ก็
บานต่อ
เข็มที่3ผมไปตรวจเลือดด้วยนะฮะ
สาบานใช่ไหม
ซัดไป6หลอดโคตรเยอะเลย แขนชาทั้งวันเลย เนาะก็จะเป็นตรวจพวกเรื่องเกี่ยวกับ HIV ตับไวรัสตับอักเสบเชื้อต่างๆที่มันมีแนวโน้มที่ว่า เราจะต้อง ควบคุมมันยังไง ตรวจไว้ก็ดีเพราะว่าการเป็น Transman ก็ไม่ใช่ว่าจะยากหรือว่าไม่ใช่ว่าจะง่าย บางทีมันก็
ก็ได้ ฉันจะช่วย
มีผลเล็กน้อย หรือปานกลาง หรือมากที่สุดแล้วแต่ตัวแต่ละคนด้วย ต่อมาความเปลี่ยนแปลงอันที่2อันที่3กล้ามเนื้อแน่นขึ้น
ฉันมีงานให้
ช่วงไหล่ ช่วงแขนผมเล่นเวทด้วยแหละแต่ก็พยายามเริ่มเล่น ก็ไม่ได้มาก
ท่านลุงที่ทำร้ายฉัน หรือพยายามจะหนี
ก็
ฉันจะฆ่า
มันก็ยังไม่รู้สิ มันรู้สึกว่ามันก็ยัง เฉยๆอยู่ ทุกอย่างเฉยหมด ยกเว้นว่าความมีกล้ามเนื้อ แฟนจับข้างหลัง จับไหล่ เขาก็บอกว่ามีความแน่นขึ้น ด้วยว่าพอเราเริ่มฉีดเราก็เริ่มมี การรักษาร่างกายตัวเองให้ดูแบบว่า มีเฟิร์มนิดหน่อย โดดเชือกเล่นเวท ยกเวทบ้าง ไม่ค่อยมีเวลาก็ต้องทำบ้างเล็กน้อย ส่วนความอ้วนรู้สึกว่ามันจะ อึดอัดขึ้น แต่อาจจะอึดอัดเพราะว่ากล้ามมันขึ้นหรืออะไรไงไม่รู้
นี่บ้านบอกคุณเป็น
มันอึดอัดช่วงบนไปหมดเลย
ลุงเดินลงมาจาก
เป็นเพราะว่ามันอ้วนขึ้นด้วยหรือเปล่าไม่รู้
ก็ไม่กินบ้าง
ส่วน แต่ก่อนเป็นคนที่นอนง่ายมาก หลับ แป๊บๆหลับละ อะไรๆก็นอน ตอนนี้ก็คือ อยู่ได้อะไม่ง่วงไม่ คืออยู่ได้อะ ตี 2ตี 3ก็อยู่ได้ ก็แปลกเหมือนกัน แล้วก็ ขี้ร้อนขึ้น จากปกติ พัดลมเป่านิดเดียวก็หนาวแล้ว แต่ตอนนี้ก็ ร้อนมาก ขี้ร้อนจนแทบอยากถอดเสื้อนอน ก็ เข็มที่4เนี่ย ฉีดเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน
พี่น้องกับ
เข็มที่ 5 เนี่ย หมอนัดฉีดวันที่ 28 มิถุนายน
ไม่
ก็ ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ส่วนเสียงก็ เป็ดเป็ด สาวๆ ตามอารมณ์ หน้า ก็ยังแก้มยุ้ยเหมือนเดิม ลองดูว่าเดี๋ยวเข็มถัดมา ลองดูว่ามันจะเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ขอบคุณครับผม